ว่าเพลนเลนสไลด์ซักลาะสูดใหม่ละลายไวกว่าเดิมชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกคนใหญ่เหลือเกินพี่นงไทยช่วยกันใช้เอ็มซีพี่นงไทยช่วยกันใช้เอ็มซีคนผลิตมากมีแทพปลอดไทยเหลือเกินสวัสดีค่ะสวัสดีครับเพื่อนรัก,ก,รกรน,น, y y กน,กนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรย่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลือวแพนสูตรใหม่ ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไขโตัวซานสูตรอะลิโกแซคคลายใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตร วันนี้เราอยู่กันที่หมู่8ครับบ้านตาละวายตำบลประนีตอําเภอเขาสมิงจังหวัดตราดที่นี่เจ้าของสวนเขาครับเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงเลยปลูกทุเรียนอายุ6ปีพันหมอนทองแล้วเขาบอกว่าดินที่มาใช้ตรงเนี้ในสวนเนี่ยโอ้โหเป็นดินที่กักขุดมาเรียกว่าสารอาหารธาตุอาหาร,าาหารไม่มีเลยจากนั้นครับเขาก็ใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์หลายครั้งแต่ว่าใช้แบบไม่เต็มที่เต็มกำลังตอนนี้ครับทุเรียนของเขา80ต้น มาใช้คู่หูมาจันจสูตรใหม่ในช่วงได้แต่เรียกว่าทํานะครับตอนช่วงทุเรียนกําลังลูกเป็นไข่ไก่แล้วเขาบอกว่าโอ้โหขนก็ติดดีนะครับลูกก็เต็มต้นเลยปรากฏว่าไว้ต่อต้นเนี่ยสี่สถึงห้ลูกถึงหกลูกได้ซ้ําไปต่อต้นโอ้โหสับพ่างเลยเลยครับ ตื่นตาตื่นใจกับผลผลิตแล้วก็ความสวยงามของผลผลิตของเขาปีนี้คาดว่าได้ตังค์หลายทีเดียวเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับครับครับผมท่านแรกเจ้าของสวนมีชื่อมีเสียงว่าอะไรครับชื่อสมยศครับนามสกุลครับจันมาจันมาพี่ชื่อเล่นไหมครับชื่อยศครับพี่ยศนะผมขออนุญาตเรียกพี่ยศนะครับอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับชื่อพิตินันป้าพิตินันนะคะ มยมฤทธิ์นะคะหรือเรียกว่าป้าพิธินันท์คู่หูมหัศจรรย์ค่ะม่แหมีชื่อรักสร้อยพร้อมเลยนะครับว่าป้าพิธินันท์คู่หูมหัศจรรย์น,นะครับป้าพิธินันท์ครับถ้าพาผมมาอย่างเนี้ยก็ต้องมีเหตุมีผลว่าทําไมถึงพาผมมาอย่างสวนแห่งนี้ครับก็อยากจะเผยแพร่ถ,ถึงคุณประโยชน์แล้วก็คุณคุณแบบของคู่หูมหัศจรรย์ของเราเนี่ยว่ามันทําให้ชาสวสวนนี้ได้ประโยชน์จริงๆเพราะว่าน้องเขามาใช้แล้วสุก,กว่าโอ้โหลูกดก สวยมากเลยแล้วอีกอย่างนึงก็น้องเหมือนเรียนรู้มาด้วยค่ะแล้วก็เลยปีนี้ก็เลยมาได้สูตรใหม่เข้าไปนี่ก็เลยเหมือนเข้ากันเลยค่ะ<อ>ก็เลยพาพี่เตอร์เกษตรมาดูนิดนึงเพื่อที่ด้แบ่งปันเผยแพร่ให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วไปครับผมผมกลับมาที่พี่ยศนะครับ <c oughs> พี่ยศครับตอนนั้นที่เราเริ่มมาปลูกทุเรียนเนี่ยครับโดยเฉพาะต้น6ปีเนี่ยนะครับมันยังไงช่วยเล่าประวัติข,ของการปลูกในพื้นที่แห่งนี้หน่อยนะครับมัน เมื่อก่อนเลยมันเป็นยางทีนี้พอ,อเราโค่นยางปุ๊บขุดสะแล้วก็เอาดินจากที่เราขุดสะนะมาปูพื้นแล้วก็ทําโคก ทีนี้ธาุอาหารมันน้อย <ừ> พอใส่ปุ๋ยไป,ไปกินปุ๋ยหมดใบก็เหลืองใบ <ừ> ก็เหลือง <ừ> แล้วผมก็ฉีดคู่หูรู้จักกระป้าเนี่ยแหละแล้วก็เอา,<ร>า,ามาฉีดดูเอามาฉีดต้นทุเรียนอายุเท่าไหร่ครับตอน<ป>เรา,าเริ่มฉีดนะครับประมาณ3ปีพอฉีดไปสักสองรอบรู้สึกมันเปลี่ยนเลยจากที่มันเขียวสีสีเหลือง <ừ> มันก็เริ่มเขียวขึ้นเขียวขึ้นพอมาเขียวขึ้นเขียวขึ้นแล้วเราก็ใช้ต่อเนื่องมาตอนที่ใช้ต่อเนื่องมาน่ะมันให้ผลผลิตครั้งแรกเมื่อปีไหนครับปีที่แล้วครับแต่ก็ยังไม่ได้ใช้แบบทุกระยะใช้บ้างไม่ใช้บ้างมัันกกก็ไไม่่่ด้้ผลเททาาาีคควรรรบ ตอนนั้นที่พอเราฉีดพ่นเป็นระยะระยะมาเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นความกระท่อนกระแทน่นเหมือนกันถูกไหมครับ,รบไม่ได้ใช้ต่อเนื่องตอนนี้เราคิดอย่างไรถึงว่ามาใช้ต่อเนื่องครับมองแล้วมันใช้ง่ายครับเราใช้ตัวเดียวเลยไม่ต้องไปผสมตัวอื่นชุดหนึ่งก็น้ำพันลิตรฉีดไปเลย7วัน10วันตามระยะก็ดูแลมาใช่ครับข่าวก่อนนั้นนะครับเราได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับตอนที่ยังใช้กระท่อนกระแท่นนะครับเมื่อปีที่แล้วนะ่ะปีที่แล้วนะ่าจะไม่ได้ถึง2ตันไม่ถึง2ตันปีนี้เราใช้บํารุงเริ่มต้นตั้งอย่างไรมาก่อนครับ ตั้งแต่ทําใบสะสมอาหารมาเลยครับแล้วเห็นอะไรในการเปลี่ยนแปลงที่มาใช้อย่างจริงจังครับใบหนาใบใหญ่แล้วก็ออกดอกง่ายคนอื่นเขาออกยากเขาเป็น3รุ่น4รุ่นอันนี้รุ่นเดียวเลยทั้งแปลงเลยแล้วอย่างนั้นเมื่อรุ่นเดียวทั้งแปลงดอกเนี่ยออกเป็นยังไงครับบอกผมหน่อยเถอะเยอะมากดอกทุกกิ่งทุกกิ่งติดดอกหมดเลยครับแล้วดอกเนี่ยเราพอมาเป็นดอกเนี่ยมันก็ต้องเป็นผลถูกไหมครับเราเป็นผลเนี่ยเห็นผลของมันเป็นยังไงครับมันก็ดอกเยอะลูกก็ติดเยอะครับมันเยอะขนาดนี้เราตกใจไหม ตกใจเหนื่อยเหนื่อยแต่งเหนื่อยแต่งแต่งดอกก็จะมาเหนื่อยกับแต่งดอกนะพอแต่งดอกเสร็จแล้วเราเพอเอินมีผลิตภัณฑ์นะครับนวัตกรรมใหม่คู่หูมหัศจรรย์สูตรใหม่เนี่ยพี่ยศเอามาใช้ตอนไหนครับน่าจะลูกประมาณไข่ไก่ครับลูกไข่ไก่ใช้สูตรใหม่เมื่อเดือนปลายมกราหรือเข้ากุมภาประมาณนี้พอมาใช้แล้วอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากปีก่อนๆที่เราได้มาสองตันบ้างครับจากที่สังเกตคือ น้ำสวยน้ำนี่จะค่อนข้างละเอียดผิวเขียวยาหนอนอยาลาแทบไม่ได้ใช้ใช้น้อยมากตอนนี้เราเห็นเนี่ยต้นหนึ่งเราไว้กี่ผลต่อต้อนครับขนาดนี้ ปีก็อยู่ประมาณ40-60ถึงกกว่าลูกแ0ิต้นอายุ6ปีไว้40ผลถึง60ผลต่อต้นถูกไหมับกกว่า60บกว่าด้วยอ้อโหนี่ถือว่าสายแบกไหมครับอายุ6ปีไว้ถึง60ลูกเนี่ยน่าจะแบกพอสมควรนะโอ้โหแบกพอสมควรด้วยนะครับอายุ6ปีไว้60ลูกต่อต้นต่ำสุด40ผลนะครับต่อต้นอาหารดูดีอาหารดีใช่ไหมครับดังนั้นที่มั่นใจอย่างนี้นะครับเรา ได้คุยกับใครครับถึงตัดสินใจว่าต้องใช้คู่หูตัวนี้สูตรใหม่นะครับก็จากที่เคยใช้มาแล้วก็ใช้แบบไม่ต่อเนื่องก็ปีนี้ก็คุยกับแฟนว่าเออเราใช้ต่อเนื่องเลยนี่กว่าก็เลยใช้ยาวเลยเพราะแฟนเห็นด้วยกับเราใช่ใช่ครับเห็นภาด้วยกันทําด้วยกันเห็นภาพที่ออกมาแล้วมันเอ้ตัวนี้อะใช่ถูกไหมครับดังนั้นพี่ยศครับตอนนี้เราคาดการไว้ว่า80ต้นอายุ6ปีเนี่ยนะครับผลผลิตนี่เห็นอย่างนี้ น้ำสวยด้วยนะครับรูปทรงสวยขนาดนี้น้ําหนักต่อลูกเนี่ยประมาณกี่กิโลครับ ส 2> 2องกิโลขึ<ส>้นถึง4ี่โลน่าจะได้เบอร์หมดขึ้นเบอร์หมดทำให้เรามองว่าสิ่งนี้เป็นที่ตอบตัวหัวใจของเราถูกไหมนัากการเกษตรที่ทําการเกษตรมาโดยตลอดถ้าขนาดนี้เราดูเรียงนี้นะครับใบในขนาดนี้ถือว่าใบปเป็นยังไงครับก็ถือว่ายังสมบูรณ์ดีครับแบกลูกขนาดนี้ก็ยังสมบูรณ์ดียังเขียวยังเข้มอยู่ต่างกับเมื่อก่อนไหมครับต่างครับคาว่าต่างกว่าเมื่อก่อนนี้คือมันต่างยังไงครับก็มอง้นขนาดแบกลูกขนาดนี้ มันไม่โทรมมันก็ยังมองดูปกติยังแข็งแรงหรือขนาดนี้มีคนมาเข้ามาดูหรือยังครับก็มีบ้างมีบ้างเขาว่ามีบ้างคือมีมาสักกี่คนแล้วครับก็ยังยังไม่ได้ไม่ได้ให้เขามาดูทีเดียวเพราะว่ามันยังมันยังไม่ได้ใกล้กาหนดต้องอีกสักหน่อยนึงให้มันเต็มรางก่อนแล้วเขาพูดยังไงบ้างเขาก็ว่าดีทรงดีทรงดีถ้าอย่างนี้ก็หมายความว่าสิ่งที่พี่ยศจะได้เนี่ยนะครับก็คุณกันเราเองก็แล้วกันเราจะไม่บอกตัวเลขไปนะครับเพราะลูกหนึ่งก็ สองกิโลครึ่งถึง4กิโลถูกไหมครับและแต่ละต้นไว้ตั้งแต่40ผลนะครับถึง60ผลต่อต้นก็อันนี้ก็ถือเป็นคําตอบที่พี่น้องสามารถคูณแล้วก็รู้ตัวเลขรู้จํานวนเงินได้อย่างแน่นอนที่สําคัญมันต่อเนื่องครับเพราะตกลงหัวใจของคู่นี้เขาบอกว่าจะทําอย่างต่อเนื่องเป็นอย่างนี้เรื่อยๆไปเพื่อสะสมอาหารไปสู่รุ่นใหม่ๆถูกไหมครับอย่างนี้พี่ยอดรเราจะพูดคุยยังไงให้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนเรียกว่าทุเรียนสาวก็ว่าได้นะ เพราะเพิ่ง6 7ปีเ,เพิ่งห้าหปีเองถูกไหมครับให้5ปีครั้งหนึ่ง6ปีครั้งหนึ่งแล้วบางทีหลายท่านรู้จักแล้วว่าวิธีการบํารุงแบบเก่าปัจจุบันแบบใหม่3เกลือสูตรใหม่นี่นะครับช่วยบอกพี่น้องด้วยครับถ้าใครไม่กล้ายังไม่กล้าตัดสินใจใช้ก็ให้ทดลองทดลองสักครึ่งหนึ่งหรือส่วนหนึ่งก่อนแล้วเราก็เปรียบเทียบกันดูความแตกต่างครับใช้สักระยะหนึ่งเดี๋ยวก็เห็นผลใช้ระยะหนึ่งก็เห็นผลดังนั้นถ้าเป็นไปได้ก็คือป้องกันไว้นิดนึง เพราะนี่คือเกษตรกรก็ต้องมีหัวใจที่แบบว่าต้องลองของใหม่คือบางคนเขายังไม่เชื่อมันเขาก็ไม่กลาจะใช้หมดก็ต้องลองลองให้เห็นไปว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สามารถช่วยพยุงด้านการเกษตรได้ดินโซมนะครับต้นโซมก็แก้ไขปัญหาได้ด้วยผลิตภัณฑ์3เกลือถูกไหมครับในส่วนของต้นทุนเมื่อก่อนที่เราไปใช้กลุ่มเคมีบ้างอะไรบ้างนะครับอย่างนั้นะต้นทุนเราเป็นยังไงบ้างครับพี่ ถ้าเปรียบกับปัจจุบันที่เราใช้ต้นของคุณมันก็ลลกต้นมันโตขึ้นมันต้องก็เพิ่ม,มแต่ว่าเราใช้คู่เดียวมันไม่ได้ใช้หลายตัวมันก็ก็ถือว่าประหยัดลงในร้อยบาทเมื่อก่อนเราใช้เงินร้อยบาทปัจจุบันนี้เราใช้สักกี่บาทหมายถึงว่าต้นทุนลดลงไปเท่าไหร่ครับผมว่าน่าจะลดลงไม่ต่ำกว่าสา4 0ิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะเฉพาะตัวนี้นะครับไม่ไม่เกี่ยวกับพวกปุ๋ยทางดินอะไรตัวนี้อันนี้ถือว่าตัวนี้เฉพาะคู่หูนี่นะครับลดอย่างอื่นที่เคยใช้ร่วมกันใช่ใถูกไหมครับสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยน่าจะได้น่าจะได้นะครับก็ถือเป็นการยืนยันอันนึ้แล้วก็ในฐานะพี่พิจารณนขอสรุปตอนท้ายให้นิดนึงพี่น้องเกษตรกรเขาจะลดต้นทุนได้อย่างไรในการที่จะเดินทางต่อไปเป็นหุ้นส่วนสมาชิกเราอย่างไรครับเรียนเชิญครับก็คู่หูสามารถใช้คู่เดียวได้เหมือนที่พี่สมยศยืนยันคือว่า ที่เข้ามาต่นแรกบอกเบอร์แพนอย่างเดียวใช่ไม่มีฮอร์โมนตัวอื่นเลยอันนี้พอเจอกันปุ๊บพี่สมยศก็บอกอย่างนี้เลยมันก็ทําให้เราแบบก็คือรู้สึกว่ามันอย่างเงี้ยคือได้กําไรแน่นอนอแต่ทีเนี้ยความที่เป็นอ,อินทรีย์ชีวภาพเนี่ยจะม่หยุดแค่นี้ถ้าเกิดปีต่อไปเราจะสามารถมันจะเพิ่มทวี มากขึ้นกว่าเดิมอีกจากต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์ขึ้นปีนาทาวีผลขึ้นแน่นอนต้นทุนก็จะลดลงไปอีกเนี่ยเป็นเป็นความที่ว่าอยากบอกเกษตรกรท,กทุกทกท่านนะคะให้มาให้มาลองใช้ดูนะคะคู่มืมาสจารรในของเราเอยงทีเชียวภาพร้อยเปที่สาคัญคือลดต้นทุนระยะย,ยาวสารเคมีต่างๆเนี่ยได้ถึง30-50%จริงๆอย่างที่พี่สมยศยืนยันได้เลยค่ะโอ้โหนี่คือความสุขใจความอุ่นใจที่ครอบครัวของพี่สมยศนะครับทำงานอยู่ที่นะครับตำบลประนี ก็ทําการเกษตรแบบประณีตแบบนี้ด้วยหัวใจของความประณีตอย่างนี้ครับคือความสุขใจทั้งครอบครัวทั้งลูกเต้าที่จะอยู่ในนี้เรียกว่าชีวีปลอดภัยเ<ช>พราะบ้านก็อยู่ในสวน<ช>ความสุขอย่างนี้ครับเขาเรียกความสุขแบบยั่งยืนผลิตภัณฑ์ที่จะทําให้เกษตรกรทั่วประเทศยั่งยืนทั้งสุขภาพทั้งภาระหนี้สินต่างๆก็จะลดน้อยถอยลงไปที่สําคัญเพิ่มเติมแต่งเงินตาเข้ามาครับ สุขใจในครอบครัวลูกก็มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสทําอะไรก็เกิดการที่เรียกว่าปลอดโปร่งโล่งสบายเพราะเรามีทั้งทุนทรัพย์ในการดูแลเลี้ยงดูเขาทุนสุขภาพที่จะสามารถยืนหยัดท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปอย่างนี้แหละครับคือความยั่งยืนทางการเกษตรเราทั้ง3ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปติดตามผลการทํางานของ3ามกระโหลกแผ่นสูตรใหม่กับทุกๆส่วนที่ใช้เพื่อความยั่งยืนครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ สเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรไทยยั่งยืนยั่งยืนเฮ้ยเฮ้